ก่อนที่เราจะประกอบพิธี การทอดกฐิน ขอให้ลูกๆทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย แล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็ประคองใจไปเรื่อยๆ อย่างเบาๆ อย่างสบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ใจหยุดนิ่งจะทำให้ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากการทอดกฐินกล่าวนี้ ซึ่งเป็นการทานปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว เรารอคอยวันนี้มาสามร้อยหกสิบห้าวัน ปีหนึ่งก็มีอยู่เพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นต้องตักตวงบุญให้เต็มที่นะลูกนะ ต้องให้ใจใสๆ กว่าจะมีวันนี้ได้ต้องมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระรัตนตรัยบังเกิดขึ้น แล้วก็สืบทอดกันเรื่อยมา จนกระทั่ง มาถึงวันนี้นะจ๊ะ แล้วกว่าที่เราจะตั้งกองกฐินได้มันก็ยากมันก็ลำบาก แต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่ เราหามาเนี่ย มันยากมันลำบาก มันต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มาได้มาแล้วเราเกิดกุศลศรัทธาเนี่ยอยากจะมาสร้างมหาทานบารมี ไอ้บุญนี้ เป็นเสบียงบุญติดไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตักตวงบุญนี้ให้เต็มที่นะลูกนะ บุญนี้จะได้มาก ได้อย่างไม่มีประมาณนั้น ฐานของใจต้องบริสุทธิ์ ต้องเก่งเกลี้ยง ใจต้องใสใส ใจต้องเย็นเย็น ใสในระดับที่ เรา เห็นความบริสุทธิ์ภายในของตัวเราได้ เป็นดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆนะจ๊ะ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ทำน้อยก็จะได้บุญมาก ทำมากก็จะได้บุญเยอะๆ บุญนี้เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จ ในชีวิตของเรา ตั้งแต่เราเป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า จะส่งผลให้ เราไปสู่เทวโลก เป็นบันไดนำไปสู่เทวโลกสุคติโลกสวรรค์ และก็จะเป็นเสบียงบุญให้เราได้สร้างบารมีต่อไปในภพเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนตั้งใจกันให้ดี ให้ใจใสใส ให้ใจเย็นเย็น ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยงนะลูกนะ ให้ใจใสใส ให้ใจเย็นเย็น ให้ใจนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา แล้วกล่าวหรือเปล่งเสียงคำถวาย ผ้ากฐินในวันนี้เนี่ย เสียงละเอียดจะผ่านศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ไปถึงอายตนะนิพพาน พระนิพพานท่านจะได้อนุโมทนาสาธุการ แล้วก็เชื่อมสายบุญสายสมบัติให้กับพวกเราทุกๆคน เสียงนี้จะทำให้เทวดาพรหมโลกพรหมได้อนุโมทนา มีส่วนแห่งบุญนี้ด้วย เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน หยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ อย่างเบาๆ สบายๆ เรื่อยไปจนกว่าจะถึงเวลาสว่าง เราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธี ทอดกฐินกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ